ละครสั้น FC เรื่องเมื่อแม่ฉันขรี้แตกจนส้วมระเบิดสำหรับใครที่ขอละครสั้น FC มาเดี๋ยวเราก็จะทยอยทำให้นะคะรอก่อนนะถ้าเกิดชื่อเรื่องมันซ้ำกับเรื่องที่เราเคยทำแล้วเราก็ขออนุญาตไม่ทำให้เนาะถ้าใครคนไหนยังไม่ได้ก็คอมเมนต์ชื่อเรื่องที่ตัวเองอยากจะให้เราทำให้เลยนะคะคอมเมนต์เลยพร้อมกับว่ายังไม่ได้ค่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะไปดูกันเลยณเมืองซากุระในวันที่ฝนตกหนัก โอ้ยช่องเจ๊กิ่ง Channel เนี่ยโคตรสนุกเลยเนี่ยดูสิฮะโคตรสนุกเลยดูสิอุ้ย มีลิลลี่อยู่ด้านในเรื่องด้วยเนี่ยลิลลี่ไปแสดงละครตอนไหนละเนี่ยเอ๊ะไปตอนไหนนั่นเนี่ย พอนึกถึงลิลลี่แต่เช้าเนี้ยเรายังไม่ได้เห็นลิลลี่ตื่นเลยนะดูสิฝนก็ตกหนัก เอ๊ะไปปลุกลิลลี่ก่อนดีกว่าตอนไหนจะตื่นแล้วเนี่ย ลิลลี่จ้ะลูกลิลลี่ตื่นได้แล้วจ้ะลูกตื่นได้แล้วโอ๊ยไม่อยากตื่นนะแม่ขออีกห้านาที งานเอาไม้เรียวไหมล่ะจ้ะลูกไม้เรียว เออ ไม่อยากตื่นขออีกห้านาทีได้ไหมอ่ะ ไม้เรียวหรือเอาไม้แขวนผ้าดีหรือเอา เออ ไม่เอาค่ะคุณแม่ ตื่นแล้วค่ะตื่นแล้วค่ะ พร้อมที่จะไปอาบน้ำแล้วค่ะคุณแม่ตื่นแล้วนะคะ เออไม่ไม่เอาอะไรทั้งสิ้นค่ะคุณแม่หรอจะลูกเฮ้ยตอนแรกนึกนึกว่าจะเอาไม้เรียวซะและ อืมถ้างั้นตื่นแล้วเดี๋ยวแม่ไปดูช่องเจ๊กิ่ง Channel ก่อนนะค่ะ เฮ้ยเกือบโดนไม้เรียวแต่เช้าเลยนะเนี่ยเราอะ ไปอาบน้ำก่อนดีกว่า ลาลาลาอุ๊ย น้ำเย็นจุงเลยเนี่ย อาบเสร็จแล้วไปแต่งตัวก่อนดีกว่า เอาชุดอะไรดีบ้างนะชุดนี้ดีไหมไม่เอาอ่ะไม่สวยอันนี้ก็ยิงไม่ได้อันนี้ไม่ใช่หน้าหนาวเอาชุดนี้ดีกว่าชุดตัวโปรดของเรา เฮ้ยเริ่มหิวแล้วละสิ อืมไปหาคุณแม่ก่อนดีกว่าคุณแม่คะคุณแม่ มีอะไรหรอจ๊ะลิลลี่ เออหนูหิวข้าวนะแม่ไปทำข้าวให้หนูหน่อยสิไม่เอาอ่ะลิลลี่ฝนมันก็ตกไม่มีเนื้ออะไรเลยอ่ะลิลลี่งั้นรอให้ฝนหยุดเดี๋ยวแม่จะพาไปร้านสะดวกซื้อเดี๋ยวแม่จะพาไปหาซื้อของกินไหมล่ะจ๊ะลิลลี่ แม่แต่หนูหิวนะ เออน่ะลิลลี่ไม่อย่างนั้นลิลลี่ก็ปั่นจักรยานไปเองสิคะ ไม่เอาอ่ะแม่หนูขี้เกียจ เออรอให้ถึงเวลาตอนที่ฝนหยุดตกก่อนเถอะ โอเคไหมลิลลี่ ค่ะโอ้ยไหนเนี่ยเล่นเกมก่อนดีกว่า โอ้ยวันที่ฝนตกแบบนี้ต้องไปหาอะไรกินสักหน่อยแหละ ท้องเริ่มหิวซะแล้วไปหาอะไรกินก่อนเอิมตรงนี้ไม่มีอะไรน่ากินเลยมีแต่หญ้าฉันเป็นแมงเม่า ฉันจะกินอะไรดีจะกินอะไรดี อืมอุ้ยได้กินอะไรหอมๆเดี๋ยวลองเข้าไปในบ้านหลังนั้นดูหน่อยสิได้กลิ่นอะไรหอมๆชมุยชุยหวาน อืม อืมกลิ่นอะไรล่ะเนี่ยเอ๊ะ ผู้หญิงคนนั้นคุ้นๆแน่เอ๊ะคนนี้จะขับจับเราปีก่อนนี่นาแต่จับไม่ได้เอ๊ะเอ้ยนั่นมันแมงเม่านี่นาฉันกำลังอยากกินตดแมงเม่าอยู่พอดีเลยรีบเอากระทะก่อนดีกว่าแกโดนแน่ปีที่แล้วฉันจับไม่ได้ปีนี้ฉันต้องจับได้แน่ เฮ้ย เอ้ยต้องหนีก่อนแล้วไม่อยากโดนจับได้เนี่ยไม่อยากมอบตดให้ใครเพราะว่าตดฉันแพงมาก ฉันหยอกหยอกนะ เออแกโดนแน่แมงเม่าเอ้ยอย่ามาทำฉันเว้ย แกโดนแน่แมงเม่าว้าปล่อยฉันปล่อยฉันอ้าว ลิลลี่จ้าลูกลิลลี่มันช่วยแม่จับแมงเม่าหน่อยจ้า เอ๊ะช่วยจับจับอะไรนะเดี๋ยวออกไปดูก่อนดีกว่า มีอะไรหรอคะคุณแม่ลิลลี่จ้าลูกช่วยแม่จับแมงเม่าหน่อยแมงเม่าตัวนั้นหรอคะใช่จ้ะลิลลี่ โอ้ยอย่ามาอ้าวโอ้ มาทั้งครอบครัวเลยเนี่ยฉันโดนแน่ฉันโดนแน่ฉันต้องรีบหนีออกไปก่อน โอ้ อ้าวประตูล็อกนี่หว่าเข้ามาห้องนี้ดีกว่าหวังว่าจะไม่โดนนะโอ้ยโอ้ยอ่ะน้องแมงเม่าของเราได้สู่ขีดไปแล้วนะคะเพราะว่าน้องบินตามเอิมที่ล้างมือค่ะน้องบินตามมาลูกมาเอาตดแมงเม่าดีกว่าแกตดออกมาให้ฉันเลยนะ เออเหม็นฉึ่งเลยเนี่ยได้ตดมาแล้วเอาแมงเม่าไปทำปุ๋ยดีกว่าเพราะว่าตัวแมงเม่าตัวเล็กนิดเดียวน่าไม่มีใครเห็นหรอกมั้งมั้งนะโตกระจิกลิดเองมาลูกมาลิลลี่เดี๋ยวเราไปกินตดแมงเม่ากันดีกว่าเดี๋ยวแม่จะพาไปทำตดแมงเม่าค่ะคุณแม่ ลิลลี่อยู่ตรงนี้ก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวแม่ไปทำตดแมงเม่าก่อนนะคะ อืมเอาไว้ตรงนี้แหละเสร็จแล้วก็ทำตดแมงเม่าปรุงอย่างนู้นปรุงอย่างนี้ อืมแม่ทำไม กลิ่นมันเหม็นเขียวขนาดนี้ล่ะคะอ้าวก็มันเป็นตดแมงเม่าน่ะลูกเสร็จยังหรอคะคุณแม่เสร็จแล้วจ้านี่ไงเสร็จแล้วมาเดี๋ยวแม่จะให้กินเลยนะจ๊ะแม่รับรองว่ากินแล้วอร่อยอร่อยอร่อยมากจนคลี่แตกแห่แม่หยอกหยอกเล่นนะจ๊ะไม่คลี่แตกหรอกยาเอ้ยไม่ขี้ไม่คลี่แตกหรอกจ้า ค่ะคุณแม่ทำไมของหนูมันไม่เหมือน กับของคุณแม่ล่ะคะ เออ แม่ชอบกินแบบแบบนี้มากกว่านะลูก อ๋อค่ะ เอาทำไมล่ะ อันนี้มันไม่ใช่ตดแมงเม่า เอ๊ะปวดท้องแล้วละสิอุ้ย ตายไปเย่เฮสโมเฮกุดกุยอยู่แล้วเนี่ยโอ้โหจะล่าอยู่แล้วโอ้มาผิดห้องโอ้ my god เออนี่ไงรีบเข้าห้องน้ำก่อนดีกว่า เฮ้ยในที่สุดก็เสร็จสักทีไปดูช่องเจ๊กิ่ง Channel ก่อนดีกว่า อืมอร่อยอุ้ยปวดท้องเลยเนี่ยอุ้ยต้องรีบไปเข้าห้องน้ำซะหน่อยแล้ว เฮ้ยในที่สุดก็เสร็จสักทีกดลาดส้วมดีกว่าลาลาลา เอ๊ะอะไรนั่นทำไม มันหวั่นไหวขนาดนี้ทำไมพื้นมันสั่นขนาดนี้ไม่นะ เอ๊ะ เอ้ย นั่นมันเสียงอะไรอ่ะอืมต้องลองไปดูซะหน่อยแล้วเสียงอะไรอ่ะเอ๊ะคุณแม่คุณแม่คะมันนอนอะไรอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยคุณแม่ช่วยแม่ด้วยจ้ะลูก เอ๊ะนั่นมันคลี่เรานี่นาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วโอ้ my god ฉันจำลักษณะคลี่ของฉันได้คุณแม่ มาคุณแม่อย่าไปนอนในห้องน้ำสิคะมาเดี๋ยวหนูจะพาไปนอนในห้องนอนค่ะคุณแม่ช่วยแม่ด้วยพาแม่ไปโรงพยาบาลอย่างด่วนลูกช่วยแม่ด้วย คุณแม่คะนอนหลับให้สบายนะคะอ้าลูก เป็นอย่างไรบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันไหมเอ่ยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราเนาะไปก่อนค่ะบ๊ายบาย